นี่นะคะ
เอาทำไม
คุณครูมากินข้าวกันค่ะ
อื้อหือ
มีส้มตำนะคะ มีข้าวผัดค่ะ
ครับผม
อร่อยมากนะคะ
ป้าผู้เอามาส่งมาคือสวยแถง
จะให้ดูความแตกต่างนะคะ
แม่เหมือนคนเอามาส่งบอก
ผมก็อยู่บ้าน
แซ่บมากค่ะ
อื้อหือ น้ำลายไหลเลยวะ
ไปทั้ง
ไปยืนคุ้ม
ถนนละเอื้อนเอื้อนครับ
อาจารย์ผู้น้อยว่าเพิ่นหมูเพิ่นกำลังขายอยู่ที่ซั่นว่า
เอื้อนก็ได้ครับ
มาค่ะมา
อันนี้ไม่เผ็ดนะคะ
ไปแล้วแม่ขอโทษ
ช่วยเอาข้าวหมูสิ
อันนี้แม่ค้ากาแฟติเนี่ย
แกะให้หน่อยค่ะ
มีส้มตำ
หมูอย่าง
มีข้าวกล่องค่ะ
หมูแบบ
บัวแม่
ทั้งแกนครับ
มันมีหน่อยเด้คนสิชวนมาอยู่นำกันน่ะ ยังลื่นความอีกอยู่
ฟัง
<laughs>
ครับเอาผมไปว่างไป
ขอไหวก่อน
เสียเสียแครอท
ตัวความผมเด้อ ผมโอนตังไหนครับ
ต้องเสียแครอทเยอะ
บ้านล็อกบ้านล็อก
ขอเจ้าขอ ไหวขอไปก่อน
ไว้ก่อนก็ได้แต่ว่า เราต้องขยัน
นอกจากเปิดไม่ได้ดีว่าบอก
วันนี้ก็ได้ช่องนึงอ่ะ
ผมจำก็ได้ผมกี่การวุ่นวายเนี่ยโหหมายนะผมได้หลายช่องแล้ว มีคนได้หลายช่องเหมือนกัน
กินเข้าไป กินไปกินไปจะไปซีเรียสปานนั้น
อยู่ในแดนเก่าเนาะ
แม่เพื่อนแบนเขา
เมื่อกี้ผมบอกซื้อเรียกบุญใจแล้ว มันยาวเว้ยผมเรียกป๋าบุญเอา
เออ
เปลี่ยนใหม่เลยเปลี่ยนมาพ่อหามือเปลี่ยน
เปลี่ยนอย่างมันมืออื่นสิหนังคุณฟัง
อ่ะอันในนี่เป็นซ่อนเก็บไว้ให้เจมอนให้เลย ซ่อนเจมอน
ไปเข้าห้องน้ำก่อน
ได้กินคำใหญ่หลายผมจ้องเจ้าได้นะ
แซ่บมากเดี๋ยว
<laughs>
สวัสดีครับ
กินเป็นตาแซ่บตาแซ่บครับ
โยนเขารถก็ได้ครับเพราะเป็นผู้โอนตังไปเนี่ย
หิวเข่ามาด้วยจ้าหิวเข่า
ครับ
อร่อยมากค่ะอร่อยมาก
เป็นตาแซ่บตาแซ่บ
อย่ามาโยนเขา
เอาท่านผมมีรถก็ได้ครับลูกผมมาที่ได้เห็นครับ
แซ่บมากจ้า
แซ่บแซ่บแซ่บ
รถเขาใกล้ๆ
ย้อนแสง
แซ่บ
ก็ได้ครับผมโอนตังไปเลยเด้อผมจะเจนได้ด้วยครับ
ลองไหมจ้าลองไหม
นี่นะพูดสิลุงอีกในทีม
กันยานี่แหละ
แยกหยังก็แยกข้าวหลามติ
ข้าวหลาม
แยกข้าวหลาม Official ติ โอ้โห
ผมบอกให้คือแนวทางถ้าเจ้าอยากเกิดถ้าเจ้าอยากเห็นประสบความสำเร็จไว้
<laughs>
เจ้าอย่า
อีก
ยังมาแล้วยังมาแล้ว
ไปยึดติดกับสิ่งที่มัน10 ปี ต้องรีแบรีแบ
แต่เราเฮ็ดมา 10 ปีอีหลีเด้อ500ตอนมาหาผมที่แรกนะ
เจ้าที่เสียเวลาโดยความประโยชน์
แล้วมาหาผมได้2 อาทิตย์แล้วผู้ติดตาม 3 400
แทนที่เจ้าสิเห็น
นั่นน่ะ
ไว้
ว่าจะได้ถึง3 เดือนนี่ 800 กว่าแล้วเนี่ย
เข้าใจในคุณค่าแต่ว่า
เจ้าอ่ะ
แม่น
ขนาดผมยกเกียรติทั้งหลาย
เจ้าก็ไปรอบ้านดีเนาะ
คนที่ผมจะบอกตัว
บัดที่นี่เจ้าสิเรื่องผู้ไปขายลอตเตอรี่แล้วจังสิได้ดี
คำว่าแค่หลอดมนุษย์แค่เจ้านี่คือแบรนด์เจ้าละตอนนี้แค่หลอดนี่คือตัวน้อยๆคนรู้แล้วเพียงแต่ว่ามวยไม่มีค่ายไปตีลูกพี่นี่มาได้
อันนี้ของผมพัน กว่า
เอื้อ
ดังอยู่วันนอกอยู่แต่ว่าไม่สามารถที่จะขึ้นชกเวทีเขาได้
เอื้อ เอื้อ
แต่เขาค่ายพี่แค่แสนไข่นี่ไปตีได้มันมรายการมั่นมันบอก
อืม อืมอืม
เรื่องเสีย
อืม
แสนใจดี
มันก็อยู่ซ้ำนี่
<laughs> แสงใจดี
เจ้าตอนนี้เจ้าบ่ปรับเปลี่ยนในสิ่งที่ผมแนะนำให้เจ้าก็ดีไปได้ซ่า เพราะอย่างน้อยๆจะมีทีมดันเจ้าอยู่นั่นอยู่นี่คือจะประจำ7-8 คนไหม
นี่ผู้กว้างขวางได้นี่ พี่แค่รอดนี่ผู้กว้างขวางได้
มีต่อไปอีกอยู่
นั่นน่ะ
เพราะว่ากันไปหา
ผมที่
เรื่อยๆเลย
เยี่ยบอกไอ้ลูกบอกเต้าบอกพี่น้องตามพวกเขาหมดเลย
ถามพวกเขาหมดเลย
ค่ายแยก
เรามีโทรศัพท์ทุกคนอยู่แล้ว
เนี่ย
เราทำไปเลย ใช้โทรศัพท์
ให้ชื่อค่ายแยก ข้าวหลาม Official เห็นหลายๆได้เดี๋ยวผมมาเติมให้เรื่องผมรู้
นี่ผมไปเรียกเลยหรอกผม ว่ามันเก่ง
เดี๋ยวอีกคน ไปเรื่องลูกศิษย์เจ๊รอดเจ้า เป็นการ
ลูกศิษย์แก๊สรอดปล่อยเราไป ได้อย่างน้อยแต่ละคนผม
ไปแล้วสิ
เราบ่ทันได้ไปดอก
มันระวังตกสาวไว้
เอ็งงอนแล้วไปดูแกหน่อยนะ
ว่าให้แต่เราคนเบิดสุคนนะ
เราเป็นสิแล้วเรามึนๆดอก
แล้วมึงผลงานเข้ามาผู้ใดทายมาแล้ว
ในการตรวจงาน
เลย
นี่ครับ ดาวรุ่งพุ่งแรงในรุ่นครับ
วันที่ว่าลาดเก่งเลยญาติผู้ว่า
อันนี้ก็ลงช็อตได้
แล้วเป็นผมว่าลาดเก่งว่ะ
อันนี้ก็ลงช็อตได้ แต่มันมีแต่จะบอกให้ฟังขยันเรื่องกันสายช็อต
นี่ก็ดาวรุ่งอีกดวงครับสำหรับ
เรียกแขกได้ แต่มันก็จะมีผลอีกเอาดูกรณีนี้เนี่ยครับอย่าให้เกิดขึ้น ปกติกล่องเขาจะอยู่ด้านบนนะ เวลา โอ้จำไว้เลยนะครับจำไว้เลยเพราะว่าบางครั้งถ้าแอปมันไม่เก่งจริงวิดีโอสิกลับหัว
น่าจะถ่ายเมื่อกี้เป็นคลิป
วิดีโอสิกลับหัวเนี่ย หรือแต่แข้งขาเนี่ยมันมือถือตัวของมันครับไล่ไปนะพี่แล้วพวกรู้
ผมทำคอนเทนต์นะเมื่อกี้เนี่ย
โดย
เอาไหมค่ะเอาไหม
จะสร้างต่อลูกมันจะไปหมุนเสียเวลาอีก เวลาไปแก่ เนาะที่นี่นะครับเข้ากับ15อัพหรอกจำไว้เด้อ แค่การติดตาม กดถูกใจใส่คอมเมนต์สโลแกนท่องไว้เลยตอนนี้ทุกอย่างที่เคลียร์พอในเสียเวลามันเด้งปีมาแล้ว กดเข้าไป
ที่ต้องคอนเทนต์นะครับ
นะครับ
กดถูกใจ
ว่าขาย
กดถูกใจใส่คอมเมนต์โอ้แก้ว
กดถูกใจใส่ เข้ามากาแฟ
มาก็กาแฟทิพย์นะคะแซ่บที่สุดใน
ตรงทางแยก
สามแยกค่ะ
สวัสดีค่ะ ช่องอมแอมยูโรนะคะ แยกข้าวหลาม Official ค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ
เป็นจดทะเบียนสมรสใหม่นามสกุลใหม่ว่าได้ แยกข้าวหลาม Official ก็ดู AI ก็สิได้ชื่อเฮาพี่น้อง30คนกำลังเบิ่งเฮา
สวัสดีค่ะ เจ๊แตนแยกข้าวหลาม Official นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มันได้หาสีไปไว้สิได้ไล่สดหาพี่หาน้องเนาะ อ้าว
สวัสดีค่ะ เจ๊เดือนแยกข้าวหลาม Official ค่ะ
เมาไปโลดมันผิดมันถือกระซ่างหัวมันใจ
ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
นี่นะครับ
ผมนะครับ สวัสดีครับ ผมยศภูเขียวแยกข้าวหลาม Official ครับ
ช่องน้องใหม่
ช่องน้องใหม่มีผู้ติดตามสามคนครับผม ตาลิโตน ตาลิโตน
เนี่ย
แต่อยู่นี่เจ็ดคนเพิ่นก็บ่กดติดตามผมอยู่ จักว่าเป็นอีหยังก็บ่รู้คือกันครับ ฝากนี่เด้อครับพ่อแม่พี่น้องทางบ้าน
ครูบอกว่าวิธีการสร้างตนเข้าไปกดถูกใจแล้วก็ใส่คอมเมนต์ อ้าว ใส่เข้าไป
ใส่ไปแล้วค่ะ
ใส่เข้าไปหลายๆ ที่ก็ได้ครับ บ่เป็นหยังครับ สิส่งสติกเกอร์ส่งหยัง อันนี้คือการสร้างตัวตน กดถูกใจใส่คอมเมนต์นะครับ ช่องน้องใหม่ เฮ็ดไปเจ้ากดถูกใจใส่คอมเมนต์ไป
ผม เดี๋ยวผมสิกดอยู่ครับ
อ้าว อันนี้ช่องไหนมันจะใส่